สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 6 มกราคม พศ 2566 นะคะสำหรับกราฟทองวันนี้จบเป็นแท่งแดงค่ะ เนื่องจากกราฟทองไปเจอ area แนวต้านไม่สามารถขึ้นได้นะคะ กดมาถึง area แนวรับ H4 แล้วก็แนวรับ H1 กันเลยนะคะทุกคนต้องถามว่านะคะต้องดูก่อนว่าคือกราฟนะคะกราฟทองคือเทรนอะไรเทรนคือขึ้นอยู่นะคะเทรนคือขึ้นแต่ว่ามีการกดราคาลงมา ถ้าเราพาร์ทดูตรงนี้ก็คือเหมือน high ของเขายังสูงอยู่นะคะ แต่ว่าฐานก็ยังยกอยู่ ถามว่าวันนี้ควรเล่นอะไร ถ้าจะเล่น sell ต้อง sell บน เพราะว่ามันคือเทรนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในใน H4 กันว่าอยู่ตรงไหน H4 นี้คืออยู่ area แนวรับเลยนะคะ ตอนนี้ชนแนวรับอยู่ที่นะคะ เมื่อวานมาที่ 226 นะคะ 2625 โซนนี้ จริงๆมันก็คือโซนรับหรือว่ามีเมื่อคืนในไลฟ์ใช่ไหมที่โค้ชแพมพาเทรดที่แอป TT แล้วก็แอปเพจนะคะแม่บ้านเทรด Forex นะสำหรับใครที่ตามใหม่หรือว่าได้ยินคลิปนี้โค้ชแพมจะมีนะคะสอนแล้วก็มีแบบว่าพาปฏิบัตินะคะพาอ่านกราฟแล้วพาเข้าเทรดนะคะตรงนี้มันคือโซนแนวรับนะคะเดิมมันก็คือ high เดิมของชุดแท่งเทียนนี่แหละนะมันก็คือ high เดิมมันคือต้าน 1 2 3 4 5 นะคะโซนนี้ก็ถือว่ามีการมา backtest นะคะลักษณะ pattern นี้คือมันยืนเหนือแล้วนะ จริงๆยืนเหนือแล้วก็กลับมา backtest ถ้าลงไม่ได้ก็ต้องขึ้นนะจ๊ะถ้าลงไม่ได้ก็ต้องขึ้น ถ้า sell ก็ต้อง sell บนนู่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แผนนี้คือถ้ากราฟลงไม่ได้จะหันหัวขึ้น แล้วมันจะต้องแบบถ้าจะ sell ต้อง sell บนนะคะ ไม่ใช่ sell ล่างนะ ไปดู H1 โอเคก็แพม mark ไว้แล้ว เมื่อสักครู่นี้ลูกศิษย์อยู่ต่างประเทศบอกส่งแผนเข้ามา เออเก่งมากเลยอะ่ะเพิ่งเข้ามาเรียนไม่กี่วัน เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเลยนะคะนั่นแหละต้องฝึกนะ ใครที่เพิ่งมาเป็นเทรดเดอร์ต้องฝึกวางรับวางต้านก่อนโค้ชจะมาหรือว่าก่อนโค้ชจะวิเคราะห์หนึ่งเราจะได้รู้ว่าเออเราเข้าใจไหมเราเข้าใจเหมือนโค้ชไหมถ้าเราเข้าใจนะคะใกล้เคียงวางไว้เลย ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูก เราต้องทำเราต้องฝึกนะเราต้องฝึกเราจะได้เก่งนะเราต้องฝึกไว้นะคะนี่โซนเราเก่งอะ่ะเมื่อสักครู่นะลูกศิษย์ต่างประเทศนะน่าจะเพิ่งเรียนด้วยนะบอกเนี่ยส่งเข้ามาเออเก่งเก่งครับเยี่ยมเก่งมากๆโอเค แผนการเทรดกราฟทองนี่คือโซนแนวรับแหละนะคะ เมื่อคืนมาจนได้มาจนได้นะคะ เนื่องจากเมื่อคืนก็ทำเช็คแล้ว เอ๊ะมันส่งมันขึ้นไม่ได้นะตรงเนี้ย สุดท้ายลงนะ ลงมาปุ๊บลงไม่ได้ขึ้นเนี่ยเห็นไหมทะลุรับ1มารับ2รับ2แก้แผนย้อนขึ้นฟ้า ดังนั้นโค้ชแพมจะพูดเสมอว่าบริหารทุนเพื่อกำไรนะ อย่า overtrade นะเนี่ยแหละค่ะ การเป็นเทรดเดอร์นะคะ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่านะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ชนะเกมเมื่อคืนคือจะต้องบริหารทุนเพื่อกำไร ในส่วนตัวโค้ชแพมนั้นถึงแม้ว่าจะออกหลอดมีคนถามว่า 0.59 0.59 0.59 โค้ชแพมใช้พอร์ต 100,000 ดอลลาร์นะ 100,000 ดอลลาร์ประมาณสัก 3 ล้านกว่านะคะ ดังนั้นก็คือโค้ชแพมเนี่ยจะไม่ได้overtrade นะ โค้ชแพมจะบริหารทุนตัวเองอย่างดี แล้วก็เช็คว่ารับต่อไปอยู่ไหน เฮ้ย ไกลไหม ต้องบริหารทุน เดี๋ยวต้องไปช้อน ไปแก้ไม้ราคาขึ้นมาฟ้านะคะอ่ะนั่นคือวิธีการที่โค้ชแพมใช้ในการทำกำไรนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเข้าจุดนี้จะไม่ได้แบบเด้งขึ้นไปเลย หรือว่าดีดกลับอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็จะบริหารทุนไว้เพื่อช้อนราคาฟ้า แต่เมื่อวานนั้นโค้ชแพมนะคะได้บวกนะ ได้บวกแล้วก็นะคะ ดึกๆก็เห็นกราฟมา 200 ก็น่าสนใจ แต่ว่ามันดึกแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้นะคะมีคำแนะนำอะไรเข้าไปนะ โอเคนะคะ ก็ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ท่านเรียนมาทั้งหมดคือใช่ และก็สามารถทำกำไรได้นะคะ โดยเฉพาะ private ทอง 5 นาทีเวอร์ชันล่าสุดนะเวอร์ชันล่าสุดที่โค้ชแพมสอนคือเป๊ะมากเลยนะ กลับไปดูคาร์ดว่ากราฟมาถึงแนวรับเนี้ยเช็คอะไรถึงเข้ากราฟนะคะการที่กราฟไปที่เนี่ยต้องเช็คอะไรถึงเข้า แล้วเก็บที่ไหนชัวร์ๆโอ้โหเป๊ะมากเลย เข้าไปเรียนซ้ำนะคะ เข้าไปเรียนซ้ำมันมี key นี้อยู่ในคลาสด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ความนะคะเข้าใจที่แบบว่าเป๊ะก็แบบไม่ได้มากราฟวิ่งไปแล้วคุณค่อยพูดไม่ใช่นะคะ สอนไว้เรียบร้อยแล้วเข้าไปดูจริง ๆ เป๊ะมากเก็บบอกที่เก็บด้วย ชัวร์ๆด้วยเป๊ะนะคะ งั้นถ้าท่านไม่ได้ออเดอร์เมื่อคืนไม่เป็นไร เขียนไว้เฮ้ยเป๊ะว่าสูตรที่โค้ชแพมเขียนมาเนี่ยเออบอกมาเนี่ยนะคะความรู้ที่โค้ชแพมให้มาเนี่ยเป๊ะมากเทคนิควิธีการในการทำเงินนะคะในตลาดนี้นะคะโอเคสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ทักได้ที่ ID Line โค้ชฐนโรจน์ thanaroj234 โปรโมชั่นวันนี้วันจบแล้วนะคะ โปรโมชั่นผ่านไปแล้วนะคะ ยินดีกับทุกคนที่ได้โปรโมชั่นนะคะในการลดราคาคอร์สช่วงปีใหม่ วันนี้กลับมาราคาปกติทุกคลาสนะคะทุกคลาสทุกราคานะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ทักได้ที่ ID Line โค้ชฐนโรจน์ thanaroj234 ไม่เป็นไรค่ะ เรียนคลาสไหนราคาเท่าไหร่ก็คุ้มในเรื่องของความรู้ เพราะตลาดนี้บอกได้เลยว่าคุณต้องมีความรู้เท่านั้นคุณถึงจะสามารถทำกำไรในตลาดได้นะคะ ความรู้นะคะไม่แพงแต่ความไม่รู้มันแพงนะจ๊ะโอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองวันนี้ แนวรับอยู่โซนนี้ถ้ากราฟไม่หลุดแนวรับแรกก็จะดันราคาขึ้นไปต้าน ต้านก็ต้องเช็คนะคะ เนื่องจากต้านนั้นเป็นกราฟนั้นเป็นเทรนขึ้นนะคะ ต้องเช็คว่ามีแรงลงไหม ถ้ามีแรงลงก็จะกดมานะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองวันนี้ นี่คือโซนต้านบน 2 ต้าน แล้วก็แนวรับล่างนะคะ 2 แนวรับนะคะ ถ้ากราฟขึ้นไปก่อนก็ต้องอ่านกราฟนะคะ โอเคนะคะ นี่คือแผนการเทรดเช้านี้เช้าวันศุกร์นะคะ วันศุกร์วันนี้ Nonfarm นะจ๊ะ Nonfarm Nonfarm จะเป็นนะคะจะประกาศทุกวันศุกร์ของต้นเดือน ศุกร์แรกของต้นเดือน สัปดาห์แรกอะของต้นเดือนทุกวันศุกร์นะคะจะมีข่าว Nonfarm นะคะ ซึ่งข่าวนี้ก็จะมีความผันผวนนะคะ เป็นการประกาศตัวเลขนะคะ เกี่ยวกับนอกภาคการเกษตร อะไรที่ไม่ใช่ภาคการเกษตรก็คือเขามารวมกันแล้วก็ประกาศตัวเลขออกมานะคะของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะมีผลต่อการวิ่งของกราฟทองนะคะ ยังไงทุกคนนะคะก็นะคะอ่านกราฟก่อนค่อยเข้า ยังไงก็ได้กำไรนะคะ แต่ถ้าแบบรีบเข้าไปจะไม่ได้กำไรนะจ๊ะ โอเค นี่คือการวิเคราะห์กราฟทองสำหรับเช้าวันศุกร์ Nonfarm นะคะ ขอให้ท่านปลอดฟ้าสดใสกำไรตลอดไปกำไรในทุกๆวันกำไรตลอดการเป็นเทรดเดอร์ ขอให้เรียนรู้ให้มากค่ะ แล้วท่านจะมีกำไร